สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ คุณที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่นางมณโฑ เจ้าหญิงถ้วย พระลักษมี ราชินีเหรียญ และไพ่ความยุติธรรม ตาช่าง Justice เฮงยืนหนึ่ง ธุรกิจ บิวตี้ แฟชั่น เครื่องประดับ แบรนด์เนม ลักชู โดดเด่นเป็นพิเศษ ซื้อง่าย ขายคล่อง มีผลกำไร และได้รับผลตอบแทนดีครับ สัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม คุณที่เกิดวันจันทร์ ยังมีข่าวดีในเรื่องความรัก ความสุข ข่าวดีของครอบครัว ความสัมพันธ์ มีความสุข ราบรื่น มีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องครอบครัว มีบุตร ซื้อบ้าน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เอกสารสัญญาได้รับชัยชนะ คดีความตกลงกันได้ รับทรัพย์จัดเต็มในเรื่องของการงานและธุรกิจการขายการตลาด แต่ต้องระมัดระวังช่วงกลางสัปดาห์ไปแล้วถึงปลายสัปดาห์ เรื่องของคนโสด ต้องระวังรักซ้อน มีโอกาสเจอรักจากการเดินทางครับ สุขภาพ ทางเดินหายใจ ความดัน เส้นเลือด โชคลาภจากผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวสองสีสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคมาให้ครับ ทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล เลขสี่ ห้า แปด เก้า เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระแม่ลักษมี สวดโอมมหาลักษมีอิทธิเทวะ โอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัต ขอบารมีองค์พระแม่ลักษมีพระผู้เป็นชายา แห่งองค์พระวิษณุปรมนาถ องค์พระนารายณ์ พระผู้ปกปักรักษาพระผู้สูงสุด ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล อธิษฐานจิตสิ่งที่ต้องการ อย่าลืมกำหนดเวลานะครับ แล้วกล่าวว่าโอมสารติสามครั้งครับ สวดอิราชาคตะรสาทั้งหมด สิบห้า จบ และสวดบทมังคละสูตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่พิเภกเลือกข้าง ไพ่พระลักษณ์ถือสอน และไพ่พระรามครองราช อิทธิพลของไพ่ อัลชิมี ไพ่สี่เหรียญ และไพ่สิบเหรียญ เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการเงิน ธุรกิจ ความร่ำรวย โชคลาภ ความรัก เรียกว่าทุกเรื่องเลยนะครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคาร เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์ครับ โดดเด่นสุดๆตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ อิทธิพลของไพ่พระลักษณ์ถือศรและไพ่พิเภกเลือกข้าง มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องการเงินและการงาน เดินหน้าลุยคุยได้เลย มีเกณฑ์สำเร็จดีครับ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ยังได้อิทธิพลของไพ่สิบเหรียญและพระลักษณ์ถือศร สิ่งที่รอคอยไว้มีเกณฑ์สำเร็จ และยังได้ของที่ถูกใจใช่เลย ที่รอคอยมานาน รวมไปถึงการซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์สำเร็จโดดเด่นเป็นพิเศษ ความรักมีความสุข และยังมีโชคดีมีข่าวดีจากคนรักด้วย แต่ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายของตัวเองและสมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะของมีคม กล้ามเนื้อกระดูก วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ต้องระมัดระวัง ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ยานพาหนะ ความรักมีความสุขสดชื่น มีเกณฑ์ขยายครอบครัว คนโสด มีโอกาสพบเจอความรักที่มีความสุข จากเพื่อนแนะนำ และจากการเดินทาง ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้อ อายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า และผู้ชายผิวขาว รูปร่างสันทัดอายุมาก นำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล หก เจ็ด แปด เก้า เป็นชุดเลขมงคล สัปดาห์นี้ทำบุญกับคนชราผู้สูงอายุ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด แปด จบ และสวดรัตนสูตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ได้อิทธิพลของไพ่พระรามได้สอน สามเหรียญ วานอนถมทะเล เจ็ดเหรียญ และไพ่บุตรแห่งพระอาทิตย์ เดอะซัน เฮงยืนหนึ่ง ธุรกิจที่ดิน งานด้านการสอบ แข่งขัน วิชาการ การเรียน การศึกษา โดดเด่นเป็นพิเศษครับ แต่ในเรื่องการเงินสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังครับ เพราะการลงทุนในช่วงต้นสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ยังไม่ได้ผลอย่างที่ตั้งใจหรือคาดหวังไว้ แต่กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ประสบผลสำเร็จได้รับผลกำไรดี นักแสดง นักร้อง ดารา งานบันเทิง โดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม มี เอฟ ซี สนับสนุน สัปดาห์นี้คนโสดต้องระมัดระวังลักซ้อน คบซ้อน โลกหลายใบ แต่ที่มีคู่ มีครอบครัว มีข่าวดีครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารเป็นพิเศษ ผู้ชายผิวสองสีสันทัดอายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ทิศตะวันออกทิศใต้ ทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล ห้า แปด เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการประสบความสำเร็จ มีโชคดี ผู้ใหญ่สนับสนุนและมีชื่อเสียงครับ ทำบุญผู้พิการ เด็กพิการ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบ พระพุทธมีกำลัง สิบเจ็ด และสวดบทกรณียเมตตาสูตร เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์ ไพ่นนทกสิ้นฤทธิ์ ไพ่พระนารายณ์ The Devil สิบดาบ และไพ่ราชาคทา เฮงยืนหนึ่งธุรกิจ งานด้านฟิตเนส สุขภาพ healthy แพทย์ สาธารณสุข โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ขยับขยาย ในเรื่องของงานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร ธุรกิจส่งออก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม ดวงชะตาฟ้าเปิด มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญา และเรื่องของการใช้จ่ายเงินเป็นพิเศษนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม มีข่าวดี การสอบ การแข่งขัน รวมไปถึงเรื่องครอบครัวและความรักด้วยครับ ระมัดระวังสุขภาพ ทางเดินอาหารช่องท้องและบาดแผลจากของมีคม ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้ครับ สัปดาห์นี้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล หนึ่งสี่สองเจ็ด หมายถึงการเดินทางที่ประสบความสำเร็จ ราบรื่น มีความสุขกับคนรัก ร่วมบริจาคหนังสือธรรมะ แจกหนังสือธรรมะเป็นธรรมทาน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด สิบสอง จบ และสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ได้อิทธิพลของไพ่นางสีดา เก้าเหรียญ ไพ่พระอิศวร ราชาดาบ และไพ่แมจิกเชียน พิเภก เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ คู่กับคุณที่เกิดวันอังคาร คือคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ สัปดาห์นี้โดดเด่นทั้งในเรื่องการเงิน การงาน มีผู้ใหญ่ส่งเสริม งานราชการเฮ่งยืนหนึ่ง ขยายงานได้รับมอบหมายหน้าที่เลื่อนตำแหน่ง งานประจำมีผู้ใหญ่ส่งเสริม มีโอกาสแสดงความสามารถครับ ระมัดระวังเป็นพิเศษ ในเรื่องอารมณ์ขึ้นลง ของคนรอบข้างและของตัวเอง ช่วงนี้ต้องชัดเจนในเรื่องของคำพูด และในเรื่องการกระทำครับ การเงินเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา แต่มีโชคดี และยังมีกำไรดีจากธุรกิจการค้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม คุณที่เกิดวันพฤหัสยังมีเกณฑ์รับทรัพย์จัดเต็ม จากการค้าจากธุรกิจ งานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร และธุรกิจบริการด้วยครับ ระมัดระวังสุขภาพ กล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและสายตาเป็นพิเศษ คนโสดมีโอกาสพบเจอความรัก มีความสุข คนมีคู่ มีข่าวดีของครอบครัว ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อ ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเหนือ ทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล สวดโอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ ขอบารมีองค์พระศิวะหรือองค์พระอิศวร พระผู้ปกปักรักษา พระผู้ปกปักคุ้มครอง พระผู้สูงสุด ได้โปรดดลบันดาลประทานพร บอกสิ่งที่เราต้องการอธิษฐานจิต เรียบร้อยแล้วให้พูดคำว่าโอมสารติสามครั้งนะครับ เลขสาม หก เก้า ห้า เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงผู้ใหญ่ส่งเสริมความรักที่มีความสุข และมีความยั่งยืน ทำบุญบริจาคโลหิต ทำบุญอุปกรณ์การแพทย์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระสัมสัมวิสาเทพะทั้งหมด สิบเก้า จบ และสวดวัตกปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่พระรามลำพันธ์ สี่ถ้วย พิเภกถูกเนรเทศ สองเหรียญ พระรามออกศึก เจ็ดคทา เฮงยืนหนึ่ง ธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม งานด้านบันเทิง นักแสดง นักร้องดารา อินฟลูเอนเซอร์ รวมไปถึงธุรกิจ ไอ ที โปรแกรมเมอร์ โดดเด่นเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้ การงานประสบความสำเร็จ แต่ในเรื่องการเงินต้องระมัดระวัง เข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา ในช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ยังมีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินมาก ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม มีข่าวดีที่รอคอยมานานในเรื่องการงาน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม มีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันกระทันหัน งานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง ธุรกิจส่งออก งานด้านการเกษตร โดดเด่นเป็นพิเศษครับในช่วงนี้ ความรักพบเจอจากการเดินทางที่ขัดแย้งหงุดหงิดห่างเหินกัน มีเกณฑ์กลับมาง้อขอคืนดี พูดคุยกันใหม่ครับ ระมัดระวังสุขภาพ ทางเดินอาหารช่องท้อง กล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้าย ผู้ชายผิวขาว เจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศเหนือ ทิศตะวันตก และทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล สี่ สอง เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคลครับ ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง บริจาคอุปกรณ์ส่องสว่าง เช่นหลอดไฟ เทียนไข เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดบทอาตานาติยปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่ Wheel of Fortune พระรามครองเมือง พาลีเจรจา อิทธิพลของไพ่ Wheel of Fortune The Emperor และไพ่สองดาบ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องการเงิน โชคลาภ งานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันเสาร์เฮงยืนหนึ่งในเรื่องการเงินและโชคลาภครับ งานด้านการขาย การตลาด การติดต่อสื่อสาร โดดเด่นเป็นพิเศษ การเจรจาสัปดาห์นี้มีความสำเร็จ คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ พูดจาน่าเชื่อถือ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับ แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของเอกสารสัญญา เรื่องของอุบัติเหตุ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบหก ครับ การเงินมีงานใหม่ๆเข้ามา มีรายรับใหม่ๆ มีรายได้ใหม่ๆเข้ามา เป็นโอกาสที่ดี ถือเป็นจังหวะที่ได้แสดงความสามารถครับ ความรักมีความสุข เป็นกำลังใจให้ พบเจอคนรักจากการเดินทาง จากทางไกล การร่วมหุ้นร่วมทุนประสบความสำเร็จ แต่ต้องระมัดระวัง เรื่องไม่เป็นเรื่อง มีคู่แข่ง คนคอยอิจฉาริษยา เป็นเรื่องปกตินะครับ ทำใจสบายๆ เลี่ยงเลี้ยงเย็นๆ ผู้ชายผิวสองสี เจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่า และผู้หญิงผิวขาวรูปร่างเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ระมัดระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา และบาดแผลจากของมีคม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล ห้า หก เจ็ด เก้า เป็นชุดเลขมงคล ถวายผ้าไตร สบง จีวร ผ้าอาบน้ำฝน หรือบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด สิบ จบ และสวดอังคุลิมารปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่พาลีภพนางมณโฑสองถ้วย ไพ่ท้านนทกเก้าคทา และไพ่สังหารนนทกเดชมัจจุราช เฮงยืนหนึ่งธุรกิจขนส่ง งานด้านบริการ วิศวกร สถาปนิก และอาชีพเฉพาะโดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงงานด้าน hair designer ช่างผม ช่างหน้า ช่างเล็บ อิทธิพลของไพ่พาลีภพนางมณโฑ สัปดาห์นี้คนโสด มีเกณฑ์พบเจอความรักที่มีความสุข ไพ่เก้าดาบ ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญา ระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้าง รวมไปถึงความเข้าใจผิด หงุดหงิดใจ จากการกระทำของเรา สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ต้องชัดเจนเด็ดขาดครับ ไพ่สังหารนนทก มัจจุราช ระมัดระวังเรื่องเสียเงิน ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม ซ่อมรถ ยานพาหนะ ซ่อมบ้าน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ดวงชะตาฟ้าเปิด โดดเด่นทั้งในเรื่องการเงิน การงาน รวมไปถึงยังมีโชคฟลุกๆด้วยครับ ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ทำบุญทุนการศึกษา วัสดุอุปกรณ์การศึกษา เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดโพชฌังคปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ